กรุงนาลันทา เกิดขึ้นเพราะอะไร
เพราะทหารมุสลิมได้ทำลายมันลงอย่างย่อยยับและรื้อศิลารากฐานทิ้งลงแม่น้ำคงคาทั้งหมด ดังมีรายละเอียดย่อๆดังนี้ ทหารมุสลิมได้ทำลายมันลงอย่างย่อยยับถึงเจ็ดแห่งคือ หนึ่ง นาลันทา สอง วลพี สาม วิกรมศิลา สี่ โอทันตบุรี ห้า ชคัตทละ หก โสมบุรี เจ็ด ตักกศิลา
สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ก็ไม่แตกต่างจากกรุงนาลันทาแล้วตอนณวันนี้ พวกท่านรู้บ้างไหม ถ้าไม่รู้ ก็ลงไปหาความจริงด้วยตัวเอง ศาสนากำลังมีภัย พระสงฆ์องค์เณร พุทธบริษัทสี่ สมควรที่จะสามัคคีกัน ร่วมกันออกมาพูดความจริง ออกมา แสดงความกตัญญูรู้คุณต่อพระพุทธศาสนาต่อชาติ ด้วยการออกมาปกป้องพระพุทธศาสนา อย่าไปกลัวมัน ไอ้ลัทธิชิงหมาเกิด พระเถระชั้นผู้ใหญ่ ก็สมควรออกมาพูดว่า ออกมาเป็นกำลังใจให้กับพระผู้น้อยบ้างออกมาเป็นกำลังใจให้กับชาวพุทธบ้าง ความแกล้วกล้านะมีไหม หรือมีแต่ความขี้ขลาดตาขาว รอวันเขามาเขียนคอยงั้นเหรอ หยุดเสียทีเถอะครับ หยุดโลกสวย หยุดปฏิบัติธรรมกันแบบหัวตอ พุทธโลกสวย พุทธปล่อยวาง ก็หยุดกันได้แล้ว ความกลัว เป็นหนทางแห่งความเสื่อม เมื่อรู้แจ้งในสัจธรรมแล้ว ก็อย่าไปกลัวมัน มิเช่นนั้น ชาวไทยพุทธเรา จะไม่หลงเหลืออะไรอีกเลย ไว้ให้ลูกหลาน เอวังก็มีด้วยประการฉนี้